ทำไมถึงตอบรับมา Bitkub Summit ครั้งนี้ครับ
พูดกับผมนะ
ครับ
ก็พอดี คุณท็อปอะครับผมเคยเชิญท่านไปเมื่อปี 64นะแล้วท่านก็ให้ความเมตตาไป
ฮะ ฮะ ทุกอย่างเกิดขึ้นในปี 64 หมดเลยนะฮะ ครับ
เราก็เจอกันปี 64 ด้วยนะ
ผมเจอดร.โสภณก็ 64 เหมือนกันไม่ได้รู้สึกกลัวใดๆใช่ไหม
อ๋อ
มีความ fear หรือกลัวอะไรเล็กน้อยไหม
กลัวว่าจะไม่ได้เจอกัน
อ๋อกลัวจะไม่ได้เจอกัน เจ๋งว่า สุดยอด แกไม่ได้เก่งแซะเดียวนะแกพูดเก่งเลยนะเนี่ย อ้าวมา CK บ้างทำไมตอบรับ
ครับ
Bitkub Summit ครั้งนี้
ผมว่าผมได้ไปหลายงานของ Bitkub อยู่แล้ว ก็เริ่มต้นจากรายการที่ผมได้ทำกับคุณท็อปครับที่แช่น้ำแข็งด้วยกัน แล้วเราเห็นว่าฐานของเราค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก แล้วตอนที่ผมทำ survey ใน story ครับว่าพอดแคสต์แขกรับเชิญคนไหน อยากให้ผมเชิญมากที่สุด ซึ่งคุณท็อปคือหนึ่งในนั้นที่แบบสูงมากๆครับ
อ่า
ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยจริงๆ audience อยากให้เราทำอะไรด้วยกันเยอะ ก็เลย อยากมางานนี้อยู่แล้ว เพราะว่าผมคิดว่าอันนี้เป็นเวทีที่สามารถให้ความรู้ให้ทุกคนครับ คือเราอยากได้ความรู้แหละครับเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเงินของเราควรลงทุนกับอะไร
อ่า อ่า
อนาคตอะจริงๆ อนาคตกำลังไปที่ทางไหน และช่องทางของการลงทุนอะมีอะไรบ้าง
อืม
อยากได้ความรู้กลับไปครับ เพราะว่าทุกคนในห้องนี้ผมอยากให้เราเป็นเด็กคนเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่กล้าคิดกล้าฝันแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ครับ
เยี่ยมเลย ผมขออนุญาตถามพี่ดิวถึงเหตุผลการมาในครั้งนี้ เราน่าจะฟังคำตอบที่คมคายได้
ผมแค่ดูรายชื่อแขกผู้รับเชิญผมก็มาเลย แค่นั้นเอง ผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืองานอะไร แต่ผมดูแค่รายชื่อ
ชื่องานไม่สนสนชื่อแขก
ไม่สนสนชื่อแขก
พอดร.เสาวพลมากูมาทันที
กูมาเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญทั้งคู่นะที่มาแล้วก็เป็นการเจอหน้ากันครั้งแรก
ใช่ครับ
นะเคยเห็นผ่านจอเคยเห็นผ่านอวตารแต่ว่านี่คือสัมผัสกันครั้งแรกเลยทีเดียว
ใช่ครับ
เยี่ยมมาก
เกิดมา 66 ปีเพิ่งเคยเจอ
มาก อ๋อเกิดมา66ปีเพิ่งเคยเจอ
วันแรกครับวันแรก
พูดให้ชัดเกิดมา66ปีเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับเจอ แบบเพิ่งเคยมีโอกาสเจอกันครับ
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยนี่ฝั่งนี้66ฝั่งคุณดิววันนี้
46 ครับ
46อ้าวเท่ากันเกิด1978
ประมาณนั้นครับ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยและผมก็เริ่มงาน1998ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเนี่ยนะคน46เหมือนคุณ อายุงาน25ปีผมก็ไม่เอามาทิ้งนะก็ต้องทำให้ทุกคนได้ประโยชน์มากสุดเลยนะครับ
อย่าลืมฝากไว้ในช่องทางการติดต่อของเรา หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงรายการให้ดีขึ้น